จะบอกคลิปนี้ไม่มีการกินนะพวกแกรอบนี้ขอตัวแวะมาจัดดอกไม้หน่อย
แต่รอบ เพราะว่าช่วงนี้เขามีเวิร์กช็อป
และ collab กับร้านดังด้วยจ้า
พิกัดวันนี้ว่าพรือพามาห้อง Fundamental Specialty
ที่โรงแรม Arbor Hotel พัทยานะพวกแก
จะเป็นงาน Proudly in Bloom บนโรงแรม Arbor ชั้น 23
เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปดอกไม้ที่นาง collab กับ Hummingbird House
จะบอกว่างานคือจัดดีมาก
พอมาถึงที่เบลใจเลือกดอกไม้สองสี ระหว่างสีชมพูกับสีฟ้าจะเป็นฐาน ซึ่งรอบนี้เลือกเป็นสีฟ้าจ้า และหลังจากนั้นพี่จะมาสอนการจัดดอกไม้
ขั้นพื้นฐานเลย บ่อยนะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมาก
และคือเห็นตัวอย่างแล้วแบบอยากเอาตัวอย่างกลับบ้านแทนเลยอะ
แล้วก็ปะเริ่มทำกันได้เลย
คือจะบอกว่าจัดอยู่นานมาก จนพี่เจ้าของร้านต้องมาช่วยดูเลยนะนางก็แนะนำจนแบบเป็นรูปนี้เลย
และ จัดไปจัดมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ร่างไหนอะเหรอ เดี๋ยวเราดูท้ายคลิปได้เลย
คือถ้าดูจากหน้าตาตอนนี้คือมุ่งมั่นและตั้งใจทำมาก
แล้วก็กิจกรรมเนี้ยจะมีทุกวันเสาร์ตลอดเดือนมิถุนายน 2568 นะพวกแกตั้งแต่เวลา
ตั้ง
3 โมงจนถึง 5 โมงเย็น ใครอยากทำกิจกรรมเนี้ยง่ายๆเลย เพียงแค่จ่ายในห้องอาหาร Fundamental Specialty 900 บาทต่อ
ครบ
1 ใบเสร็จ สามารถทำกิจกรรมฟรี 1 เซตได้
1
2 ท่าน แต่จะบอกว่าที่นั่งจำนวนจำกัดเพียง
ท่าน
20 ท่านต่อรอบเท่านั้นแนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะ
แนะ และนี่คือหน้าตาดอกไม้ของเราจ้า ห้องที่เนี้ยคือวิวดีมากเห็นปะ
โล่งโปร่งสบายมาก
และรายละเอียดตัวเต็มเราจะทิ้งใต้แคปชั่นและคอมเมนต์นะจ๊ะ